สี่ การกำหนดแผนงาน โครงการและกิจกรรม สี่ การกำหนดแผนงาน โครงการและกิจกรรม แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม ภายใต้บริบทการปรับตัวต่อผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ระดับประเทศ ภาค อนุภาคหรือกลุ่มจังหวัด จังหวัดและท้องถิ่น จะประกอบด้วย แผนงาน โครงการ กิจกรรมต่างๆ โดยผนวกรวมอยู่ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม ระดับประเทศ ภาค อนุภาค หรือกลุ่มจังหวัด จังหวัดและท้องถิ่น ซึ่งจะแสดงถึงสถานการณ์ปัจจุบัน โดยข้อมูลทุติยภูมิ ที่ได้มีการจัดเก็บ รวบรวม และประมวลผล โดยสำนักงานสถิติแห่งชาติ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆ โดยจะเป็นข้อมูลจากอดีตจนถึงปัจจุบัน ที่มีระยะเวลาประมาณ สิบถึงยี่สิบ ปี ประกอบกับการคาดการณ์แนวโน้มการเปลี่ยนแปลงปกติ Business as usual หรือ บี เอ ยู อีกเป็นระยะเวลาประมาณ สิบถึงยี่สิบ ปีในอนาคต มีเป้าหมายเชิงปริมาณที่ได้กำหนดขึ้นดังกล่าว จะเป็นฐานการอ้างอิงหรือ Baseline เพื่อการติดตามและการประเมินผลตลอดระยะเวลาการดำเนินงานตามแผนงานนั้นๆ การกำหนดหน่วยงานรับผิดชอบหลักและหน่วยงานสนับสนุน จะพิจารณาจากบทบาทหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการให้เป็นไปตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม ภายใต้บริบทการรองรับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ระดับประเทศ ภาค อนุภาคหรือกลุ่มจังหวัด จังหวัดและท้องถิ่น โดยหน่วยงานส่วนกลางจะมุ่งเน้นการดำเนินการในภาพรวมของประเทศ และภาคส่วนอนุภาคหรือกลุ่มจังหวัดและจังหวัดจะมุ่งเน้นถึงบทบาทหน้าที่ของหน่วยงานในส่วนภูมิภาค ตลอดจนหน่วยงานส่วนกลางที่มีบทบาทหน้าที่ในการดำเนินการในที่จังหวัดนั้นๆ ส่วนแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม ภายใต้บริบทการปรับตัวต่อผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศระดับท้องถิ่น จะมุ่งเน้นถึงบทบาทหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นๆ การติดตามประเมินผล การติดตามประเมินผลเพื่อการดำเนินการให้เป็นไปตามแผนจะมีการดำเนินงานดังนี้ การติดตามหรือ Monitoring จะหมายถึงกระบวนการวัดหรือการตรวจสอบการดำเนินโครงการที่ทำเป็นประจำในแต่ละช่วงเวลา การประเมินผล Evaluation หมายถึง กระบวนการวัดผลการบรรลุวัตถุประสงค์และเป้าหมายของโครงการตามที่กำหนด โดยการดำเนินการติดตามและประเมินผลจะต้องกระทำตลอดระยะเวลาของโครงการ การประเมินผลผลิต Output หมายถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นโดยตรงจากกระบวนการดำเนินงานของโครงการ การประเมินผลลัพธ์ Outcome หมายถึงเป้าหมายที่ต้องการจากการดำเนินโครงการ นอกจากนี้การติดตามและประเมินผล ยังต้องพิจารณาถึงผลสัมฤทธิ์ Impact ซึ่งหมายถึงผลต่อการเปลี่ยนแปลงจากการดำเนินโครงการนั้นๆ อีกด้วย